ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม AuSupakorn นะฮะในเกม One Punch Man The Strongest นะฮะวันนี้เราจะมาเปิดหาราชาทะเลลึกตั๋วดำหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาเช็คดวงก่อนดีกว่านะฮะวันนี้เราจะมาเช็คดวงการเปิดของทองก่อนเลยนะฮะจริงๆก็เหมือนเป็นการ เปิดของทองเพื่อสำหรับตัวราชาทะเลลึกที่เรากำลังจะเปิดกันนะฮะโอเคสำหรับใบแรกนะฮะ เป็นยังไงไปดู ดูซิ โอเค ต้องดีใจไหม ผมต้องดีใจไหมครับเนี่ย รองเท้า นี่ครับนี่คือสิ่งที่ถูกนะฮะถูกต้องนี่เลยนะฮะดูซิว่าเป็นอย่างไรอือหือเกลือ อืม ใช้ได้แสดงว่าวันนี้ดวงดีอยู่นะ มาเปิดอันนี้ อือหือ ฮึบ เรามาเปิดอันนี้กันต่อนะฮะโอเคดูซิว่าอือหือสายอาวุธซะด้วยนะฮะสายอาวุธดูซิว่าอือหือ เค็มอย่าบอกใครเชียวนะฮะ อีกใบหนึ่งอ้าวการ์ดฮีโร่ดูทรงอืมก็ยังโอเคได้อยู่ถือว่าโอเคนะครับไม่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 แย่มั้ง โอเคทีนี้มาถึงไฮไลท์ของคลิปเราแล้วนะฮะเราจะมาเปิดราชาทะเลลึกหนึ่งร้อยแปดสิบใบดูซิว่าผมจะโดนการันตีไหมนะครับเอาใจช่วยผมด้วยนะฮะก็ไม่อยากเกลือนะฮะถ้ามาออกใบที่หนึ่งร้อยแปดสิบก็แย่อยู่นะฮะเริ่มมาที่ครั้งแรกมาครับจังหวะนี้นะฮะอุกกาบาตตกลงมาบนโลกของเรานะครับวันพัดไซตามะของเรานะฮะกระโดดต่อยไป ดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะ อือหือชัดเจนนะฮะ มาอันนี้ผมกดข้ามเลยนะฮะ เสียเวลานะครับไปอีกใบหนึ่ง เป็นยังไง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 ไม่ไปต่อนะฮะช็อตนี้ อือหือ เค็มอย่าบอกใครเชียว อุ้ยโอ้กูจะดีใจทำไมวะเนี่ย เอส เอส อาร์ ออกนะฮะจังหวะนี้ชิบหายละกู อ่ะให้โอเคไซตามะวิดพื้นไปก่อนช็อตนี้มา ต้องลูกแก้วแล้ว ผมขอลูกแก้วหน่อยนะฮะ ช็อตนี้นะฮะไปครับ เฮ้ยหุย ออกเลย เอ่ม มีสองอันนะฮะ ถ้ามาบวกกับตรงนี้ก็จะเป็นสามอันหาอีกอันนึงนะครับถึงโลที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะดูซิว่าจะออกก่อนไหมนะครับเรามาเริ่มกันต่อ โอ้วันนี้ถือว่าดีมากเลยนะฮะเนี่ย สอง มับเขาให้ วันนี้เหมือนจะเน็ตไม่ค่อยดีนะ เหมือนจะเน็ตไม่ค่อยดีนะฮะทุกคน อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ราชาทะเลนะฮะ จริงๆน่าจะได้แล้วแหละอืมน่าจะได้แล้วล่ะโอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้ไม่เกลือนะฮะเพราะว่า เราเปิดไปแค่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็ถือว่าประหยัดไปอีกห้าสิบใบนะครับเดี๋ยวเรามาปลุกตื่นกันดีกว่านะฮะ อ่าอันนี้ต้องเป็นหินปีศาจ ไป ราชาทะเลอ่าอยู่นี่นะครับ มาครับแล้วเราก็จะมาปลุกตื่นถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องปลุกตื่นนะครับเปิดใช้ไปหนึ่ง ไม่คุ้มพลังเพลงไปสองนะฮะ สาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็ป้าบเขาให้นะฮะ อือหือ เอาเรื่องนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้พอนะฮะแต่ก่อนจะจบนะครับเดี๋ยวให้ดูอะไรนะฮะ นี่นะครับตั๋วม่วงเอ่อตั๋วม่วงตัวทุยตั๋วม่วงแปดสิบใบนะครับเดี๋ยว เราจะมาเปิดหา เราจะมาเปิดหาอะไร หาอะไรวะแป๊บนึงนะต้องมาเปิดหาอันนี้กันก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่มีราผมยังไม่มีราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกนะครับเราก็จะมาดูว่า คลิปหน้านะฮะคลิปต่อไปนะครับสำหรับการเปิดตั๋วม่วงเนี่ยเราจะมาเปิดหาราชาทะเลลึกเพื่อบัฟพลังกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ